ยังว่างๆอยู่นะจ๊ะ อ่ะเธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม รู้หรอกอ่ะช่วยว่างๆหน่อยเถอะนะ เพราะฉันยังว่าง ถ้าเธอก็ว่างอย่ามาอย่ามัวแค่บอกมามามาลองกันสักที จัดจะได้ดีดัดมาจัดกันไหมจะยังว่างจัด
อยู่จ้ะ
จัดจะได้ดีดัดจะจัดให้นะแต่เธอว่า
เอาละฮะวันนี้เราก็มาถึงกันแล้วที่ไหนครับ
ถึงแล้วครับนาทวี บอลใช้ให้พูดเมื่อกี้นี่ครับว่าถึงแล้ว
กินไก่กันอยู่
ตอนถ่ายวิดีโอมันกลัวเพื่อนข้างๆบ้านมันอายคน
เรากินข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับจากที่เรารับประทานอาหารเย็นเสร็จแล้ววันนี้
ครับ
มันก็ดึกมากแล้วเราก็ถึงขอเวลานอนก่อนนะครับใช่ไหมครับคุณตี้
ใช่ครับจะนอนแล้วฮะ
วันนี้เราจะไปไหนกันดี
ไปพารากอน
แม่ง อ่าเพิ่งเราไปดูกันเลยว่าเราจะไปไหนกันต่อนะครับ
หน้าขาวไหมครับ
ขอนอนก่อนนะครับ
สองหน้าคุณเลยหน้า
นอนหลับมือ มันคือการพักผ่อนเปิดเพลง
ตอนเช้านะครับหกนาฬิกา
เฮ้ย
ตอนนี้เราจะไปไหนกันครับคุณตี้ตื่นเช้ามาเนี่ย
ไปดูทะเลหมอกครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ตายคุณพระจะทำอย่างไรฉันจะทำอย่างไรอยากรักแต่ไม่กล้ามอง
เราก็พาอีเวนมาดูทะเลหมอกเลยครับดูแล้วนู่นเป็นไงบ้างอีเวน
หนาวมากเลย
เหมือนที่เหมือนเชียงใหม่ไหมเพื่อน
ไม่เหมือนเหมือนที่ปารีสมากกว่าบรรยากาศคล้ายกว่า
อีสัตว์ตัวเหล
โอ๊ยโอ๊ยหัวใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหม ตอนนี้หัวใจมันอ้อนเธอมาเป็นคู่ใจได้ไหมช่วยมาดูแลหัวใจ ที่อ่อนแอ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับผมตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปสู่เขาน้ำค้างนะครับไปดูคนขับไหมคนขับเป็นใคร
เสียว เพื่อนกลับเป็นครั้งแรก
อ่ะปล่อยให้มันขับไปนะครับผมไว้เจอกันนะครับ
ช้านะครับดูเพื่อนผมออกไปซื้อของซื้อตั๋วนะครับต้องมีการจัดการซื้อตั๋วด้วยโอเคเดี๋ยวเข้าไปเลย
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างของจังหวัดนาทวีแล้วนะครับผมข้างหลังนั้นคือคนที่พามานะครับผมอ่ะ
อันดับแรกเราต้องไปไหว้เจ้าพ่อ เขาใหญ่กันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปเที่ยวถ้ำในถ้ำกันโอเคไปตามผมมา
อ่ะติดตามดูต่อนะครับ
ไม่เบื่อได้ยังไง ในเวลาห่างไกลแบบนี้ ไม่มีเราชวนทะเลาะและพูดคุยสบตา จะ
เอาละครับก็คือหลังจากที่เราไหว้ศาลเจ้าพ่อเสร็จเมื่อกี้นะครับผมตอนนี้เราก็ถึงปากทางหน้าเข้าถ้ำแล้วนะครับผมก็ สภาพปากทางเข้าถ้ำเป็นอย่างนี้ฮะ
ครับนี่มันคือ อุโมงค์ทางเข้าน้ำค้างสามชั้น ไปครับเราเข้าไปดูกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างได้นะครับขึ้นไปด้านบนโอ้โหเป็นดินเหนียวทั้งนั้นเลยครับ อุโมงค์ที่ใช้เวลาในการสร้างสามปีเป็นอุโมงค์ของพวกคอมมิวนิสต์นะครับเป็นคอมมิวนิสต์จีนนะครับโอ้โหสูงชันมาก นี่นะครับก็เป็นอุโมงค์ขุดของคนสมัยก่อนนะครับเป็นอุโมงค์ของพวกคอมมิวนิสต์นะครับคอมมิวนิสต์ก็จะ
ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอก็คิดถึงฉัน ช่วยขยับให้รู้บ้างเถอะ กลัว
จากที่เราเดินเข้ามาประมาณร้อยเมตรนะครับเราก็มาเจอห้องประชุมของพวกคอมมิวนิสต์แล้วก็โอ้โหเนี่ยเป็นบันไดขึ้นไป จะเป็นห้องประชุมผู้นำโอ้ที่จะมีประชุมผู้นำเหมือนกันนะครับโอ้โหดูใหญ่มากเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้นำเป็นยังไงนะครับเดินขึ้นมาครับประมาณยี่สิบเมตรได้ก็มาถึงห้องประชุมผู้นำนะครับ มาดูนะห้องประชุมประชุมผู้นำมีอะไรบ้างนะครับ มีเตียงนอนผู้นำ มีที่ทำงานผู้นำแล้วก็ด้านนอกจะเป็น
กลัวปากเธอว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ
ครับนี่คือห้องโทรเลขนะครับผมเพราะว่าจากป้ายที่เขาบอกห้องโทรเลขแต่สังเกตเห็นที่รู้ไหมครับเกี่ยวอะไรใช่ไหมเห็นผู้ชายคนนี้ไหมครับเขาเป็นหนึ่งแบบว่าคล้ายๆเหมือนกับนี่เหมือนรูปถ่ายครับเขาเป็นคนที่ส่งโทรเลขประมาณว่าแบบว่าต้องการจะส่งข้อมูลให้กับคนที่อยู่ภายนอกรู้อะไร
ยิงปืนคือมีเป้าอยู่ตรงนี้ครับคือจะเล็งลูกปืนมาจากตรงนี้นู่น แล้วก็ยิงเข้ามาปังปังปังตรงนี้นะครับ ต่อไปนี่ก็เป็นห้องพิมพ์ดีดนะครับเป็นห้องพิมพ์ดีดห้องธุรการเกี่ยวกับการสื่อสารข้อมูลให้กับคนสมัยก่อนของระบบคอมมิวนิสต์นะครับผมใช่แล้วครับ
ใช่ ห้องพิมพ์ดีดแล้วก็แปลว่าเครื่องเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่แบบไม่ดีไม่เชื่อฟังมันดีด
ตลก
เอาละมาถึงห้องเก็บเสบียงแล้วนะครับผมใครหิวเอ่ยมาเร็วมีอะไรกินอ่ะนี่เจอแล้วนะครับเป็นกระทะ เป็นกระทะแล้วก็มีคล้ายๆเหมือนกับแบบเป็นที่อันนั้นน่ะคล้ายๆเหมือนที่ที่บดข้าวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไม่รู้เขาเห็นหรือเปล่า ประมาณนี้มีห้องพยาบาลนะครับผมอ่ะไปดูกันเลย ห้องพยาบาล อ่ะเห็นเตียงแล้วเราเห็นเครื่องหมายกาชาดแล้ว นะเป็นเครื่องหมายบวก นี่ถ้ากล้องชัดกว่านี้นึงจะเห็นสารน้ำเกลือเนี่ยถุงน้ำเกลือให้น้ำเกลือด้วยนะครับ เป็นห้องผ่าตัดมากกว่า Like operation operation
ใช่แล้วครับ
ทีนี้เราเดินเข้ามาในถ้ำอยู่สักพักเนี่ยเรามาถึงทางออกนะครับ นี่ก็เป็นทางออกนะครับผมดูเลยโอ้โหนี่คือบนภูเขา ที่พวกคอมมิวนิสต์เขาอยู่กันนะครับ ดูเลย
ใจไปเลยคนนี้อยู่ number one number one number one
นี่นะครับคือด้านบนภูเขาเป็นสถานที่ทำ ธุรกิจต่างๆของพวกระบบคอมมิวนิสต์นะครับก็จะมีหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับผมเราไปดูเลย โอ้โหสนามบาสก็มีนะครับ
ก็ตอนนี้เรากำลังจะลงไปข้างล่างนะผมหลังจากเรา survey สำรวจรอบๆบริเวณของเอ่อหลุมหลบภัยของเขาอุโมงค์แล้วนะครับผมอ่ะลงไปข้างล่างครับ
Yeah.
นี่นอกจากมีอุโมงค์ให้เราไปแล้วครับ ยังมีสวนสัตว์ให้เด็กๆดูด้วยนะครับผมไปไปดูสวนสัตว์กันนะครับ
ไปไปดูกัน
จับฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะขังเธอเอาไว้อะ
เอาละครับก็วันนี้ก็เสร็จสิ้นสำหรับทริปเอ่อเขาน้ำค้างแล้วนะครับผมก็เดินมาทั่วอุโมงค์เลยนะครับผมแล้วก็มีสวนสัตว์ด้านหลัง
เหนื่อยมาก
คือวันนี้จัดเต็มจริงๆนะครับผมก็อยากถามความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงบ้างนะครับผมผมคือภูมิใจเต็มที่แล้วก็ได้ความรู้มากมายเลยครับ รู้สึกไงบ้างครับ
ผม ผมคือหนักใจได้ขับรถมาแต่มาถึงก็ปลอดภัยก็ถือว่าโอเคนะครับถามพี่ชานีด้วย
จริง
รู้สึกไงบ้างครับชานีรู้สึกไงวันนี้ ไม่สนไม่สนมึงไม่สนโอเค
ดูท่ายากของชะนีคนนั้น
เออ ดูนางนางไม่เคยใครโอเคครับแล้วก็เจอกันทริปหน้าคลิปต่อไปนะครับผมเฮ้ยวันนี้สวัสดีครับ
ดูท่ายากมาก สวัสดีครับ
หากเธอขัดขืนจับฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะจับฉันคงฉันคงต้องจับ จับฉันคงฉันคงต้องจับ จับยกมือขึ้น